ไม่แต่พี่
ฮัลโหลโซเชียล วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ สำรวจสุขภาพไม่ใช่ อ๋อวันนี้มาอบรมฮอร์โมนครับ
มั่ง
มาแบบ
ไม่ต้องให้
ฮัลโหลโซเชียล ฮัลโหลโซเชียลวันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับนี่เรามาไหนกันเลยมาทำอะไรกันจ๊ะ
มาอบรมฮอร์โมนค่ะ
โอเคเดี๋ยวในช่วงเช้านี้นะครับเราก็จะมาอบรมฮอร์โมนนะครับกับนายแพทย์อิทธิพลนะครับ มากรเสนนะครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย ดีครับคุณเชอรี่วันนี้คุณมีความพร้อมในการสอบยังไงครับปีนี้
ไม่พร้อมค่ะ
ทำไมไม่พร้อมอ่ะ
เขาไม่ได้อ่าน
อ่านหนังสือครบหรือยัง
ไม่ครบเลยค่ะ
<laughs> สู้ไหม
สู้
เกือบสู้แล้ว
เฮ้ยเขาได้ข่าวว่า70 คนนี้เอากี่คนนะ
71 คนค่ะ
70 คนเอา71 คนเอากี่คนนะ
5 คน
5 คนนะครับสู้ๆนะ ภาวะฮอร์โมนเพศชายบกพร่องมีผลต่อสุขภาพของคุณอย่างไรนะครับ ภาวะฮอร์โมนเพศชายบกพร่องนะครับทำให้ความต้องการทางเพศของคุณลดลงนะครับ รู้สึกอ่อนเพลียทำให้เกิดความบกพร่อง และการแข็งตัวขององคชาตโลหิตจางอาจจะทำให้ มีบุตรยากนะครับ เนื่องจากคุณภาพของตัวอสุจิแย่ลง เกิดภาวะซึมเศร้า ไม่มีเรี่ยวแรง และสามารถทำให้กระดูกพรุนได้นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ารับอบรมนะครับ ก็ได้ความรู้กันไปมากมายนะครับ เกี่ยวกับระบบเรื่อง ความบกพร่องของฮอร์โมนเพศชายนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับผู้ที่มีความสนใจทางด้านนี้นะครับ ก็เชิญมาปรึกษากับคุณหมอได้นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ที่สำนักงานแพทย์ทหารกรมยุทธบริการทหารนะครับ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆงานกันนะครับ ก็ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปครั้งต่อไปนะครับ กับช่องวัลลพสะกดด้วยพอพานนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ